นี่ด้านหน้าคือคนเยอะทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ที่เราขายอยู่อ่ะมันอยู่ในซอยแล้วก็คนเข้าไปหาเราไม่ถึง เดี๋ยวเรา
ไปอีกหนึ่งร้านครับท่านผู้ชมครับมาเรื่อยๆครับนะวิกฤตการณ์
ก็น่าจะ แล้วว่าเรา
แม่ค้าตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆมากๆวิกฤตการณ์พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้
ไม่ถึงต่อ ทุกวัน
แอดมินต้องออกมานำเสนอถือว่าเป็นเข้าขั้นวิกฤตครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ ก็คน
นี่มาอีกหนึ่งรายแล้วครับ
เดี๋ยวเรา
พ่อค้าขายพวกอะไรอะพวกสร้อยแหวนนะที่
ครับบรรยากาศ
สร้อยแหวนนะฮะ
ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมันค่อนข้าง
ที่ตลาดดังครับ
อะไรเลยมาที่ร้าน
ตลาดอะไรนะจ๊อดแฟร์
ครับ ถึง
อะไรเนี่ย
ต่อเพราะเราไม่มีที่จะต่อ
นะ โอ้พ่อค้าคนนี้เล่าว่านะครับ
เพราะว่า
ก็ต
ต่อ
อนช่วงแรกๆยอดขายปังอยู่นะ 2 เดือนแรกปังอยู่
ติดตาม แรก 2 เดือนแรกมากๆนี่
แต่พอมา 4-5 เดือนปั๊บยอดขายตกหวบตกหวบตกหวบเลย
คนยัง โทษตัวเองพยายามมาร้าน
2 เดือนแรกน่าจะเป็นในช่วงเลือกตั้งมั้ง
พยายามดู
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วหวบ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 เลย
เราคิดว่าของเราขายได้นะ
นะคนไม่มีเลย
เดือนแรกยอดเรา
คนไม่มีเลย
แล้วแบบ
เดินไม่ถึงเลย
ลงเพราะว่า
คนหายไปไหนหมดไม่รู้
เดินมาไม่ถึงลูกค้าน้อยนั่นแหละ
นะครับ พ่อค้าบอกว่า
เลยเก็บร้านก่อน
นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขามาลงทุน
ที่30 เดือน 10 6นะครับ
นะ
ทยอยเก็บ
เขามาลงทุนกับทางนี้
เพราะว่า
แต่ว่าทางช่องออนไลน์ของเขาก็มีอยู่ นะแต่ว่าทางหน้าร้านนี่
นะ
ไม่ไหวแล้ว
แรกเรา
ขอคืนล็อก
ที่ได้ที่นี่ด้วยความที่
เขาก็มองร้านตัวเองเอ๊ะร้านเรามันเป็นยังไงนะมันขายได้เขาก็มั่นใจว่าเขาขายได้
สามารถ แต่มันก็
เพราะว่า2 เดือนแรกเขาปัง
นิดนึง
นะครับแต่พอผ่านไปสักพัก
ก็สุดท้าย จากที่นี่เรียบร้อยแล้วเราไม่มีทุน
ก็ต้องเก็บร้าน
ไปอีกต่อไปแล้ว
นะ
อันนี้เรามองแค่
แล้วเขาก็บอกว่า
ตลาด
คงต้องไปหาทำอย่างอื่นแล้ว
ออนไลน์อื่นเราก็พอมีอยู่เราก็สู้มาตลอด
นี่ครับวิกฤตการณ์พ่อค้าแม่ค้า
เดือนแล้ว
จ๊อดแฟร์
สภาพคือไม่ไหว
แอดมินก็เคยไปนะจ๊อดแฟร์เนี่ยนะ
หน้าฝน
ช่วงแรกๆโอ้ยคนเยอะเลยนะแทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะ
มาเรา ว่าเรา จ่ายเต็มจำนวนมาตลอดไม่มีส่วนลด
ต้องไปจอดโน่นบิ๊กซีโน่น
เราเสียใจ
นะครับก็ไปเดินดูมันก็มีของอะไรขายอยู่ นะมันที่เป็นแดนเนรมิตเก่านะฮะก็จะมีปราสาท
ไปหา
แดนเนรมิตให้ถ่ายรูป
เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วช่วงหน้าฝนด้วย แล้วช่วงเนี้ยหน้าฝนด้วย
หวังว่าสักวันจะดี
หนักเลย
เราก็ขอบคุณลูกค้าทั้งในนี้ทั้งหน้าร้านที่เคยมาอุดหนุนเราที่เคยมาเที่ยว
นะ เนี่ยปลายฝนต้นหนาว คนแทนที่จะเดินตอนนี้เงียบกิ๊บ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันที่ฟ้าเปิดให้เราแล้วบ๊ายบาย
นะครับ โอ้โห ตลาดชื่อดังด้วย
กันนะครับ
นะ
ใคร
บางเจ้าเขาก็อาจจะขายดีนะครับ
แล้วว่าเราขาย
บางเจ้า
ไหนนะครับ
แต่เจ้านี้
ขายส้มตำทำไมถึง
ไม่ไหวแล้วขอปิดกิจการแล้วก็คืนล็อก
คนเยอะ มีคนเยอะทุกวันอยู่แล้ว
นี่ครับวิกฤตการณ์พ่อค้าแม่ค้า
ที่เราขาย ในซอยแล้วก็คน
มันเข้าขั้นวิกฤตแล้วฮะ
เดี๋ยวเราพาไปดู
ต่อไปเดี๋ยวก็มีอีกหลายรายครับพ่อค้าแม่ค้าจะต้องออกมาทำคลิปอะไรอย่างนี้
ครับ แตกต่างจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมัน
นะฮะ น่าสงสารครับน่าสงสาร
ไม่มีอะไรเลยมาที่ร้าน
เขาจะเลือกใครเลือกตั้งเลือกใครนี่เราไม่รู้แหละ
เรา เพราะเราไม่มีทุนที่จะ
นะ แต่เขาได้รับผลกระทบ
แล้วนะครับ เพราะว่าเรา
ประชาชน
เราอะ
นะได้รับผลกระทบ
บรรยากาศด้านหลังเลยมันไม่
รัฐบาลเนี่ย
มันแตกต่างจากเดือนแรก2
ตอนนี้ก็
เดือนแรกมากๆบางตามากๆ
ดูทรงดูท่าไม่ค่อยไหวแล้ว บอกจะทำเงินดิจิตอลจะทำเงินดิจิตอลเนี่ยนะ
ตัวเองพยายามมองร้านตัวเอง
มันก็ไปใช้ได้แต่
มากแล้ว
รายใหญ่ๆไงเงินดิจิตอลอ่ะ
แต่
มันมาใช้ร้านแบบจิวเวลรี่อย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทั้งหมด เราคิดว่าของเราขายได้นะเพราะ2เดือนแรกก็เราขาย
นะครับใครจะมาเอาเงินดิจิตอล 10,000 บาทมาซื้อจิวเวลรี่ใช่ไหม
เพราะว่า ไม่มีคนเดินเดิน
เพราะเขามันเพราะมันต้องมีแบบไอ้เสียภาษีอะไรเงี้ย
ลูกค้าน้อย เราก็ สิ้นเดือนอยู่แล้ว
นึกออกไหม
วันนี้ที่30เดือน
นะครับ
6 6
มันไม่เข้าถึงคนประชาชนแบบ
ร้าน
พ่อค้าตลาดนัดอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่ตัดสินใจไปต่อ
นะ
เสียใจมากเลยนะ
เพราะว่า มันต้องเป็นระบบแบบเสียภาษีอะ
แรกเรา ใจมากเลยที่ได้ที่นี่
แล้วคิดว่าพ่อค้าเหล่านี้เขาจะเสียภาษีไหม
เราคิดว่าจะ
เขาจะมีระบบอะไรอย่างนั้นไหม
เรา ปักหลักปักฐานได้เลยแต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเลย
เนี่ยครับ นะนี่คือปัญหาของเงินดิจิตอลที่
ก็สุดท้ายเรา
รัฐบาลกำลังจะทำ
ที่เรียบร้อยแล้วเราไม่มี
นะ แล้วทำเนี่ยคิดว่า
ต่อไปแล้วอันนี้เรามองแค่ในมุมของตลาด
มันจะมีปัญหาไหมล่ะ
ช่องทางออนไลน์อื่นๆเราก็พอ
มีหนี้มีอะไรไหมล่ะ
เราก็สู้มาตลอดนะสู้มา
เราประชาชนเหล่านี้ก็ต้องมาแบกภาระแบก
ว่าคือไม่ไหว
อะไรไปด้วย
เลยออกอีกหน้าฝนที่ผ่านมาเราก็แย่
นะครับ โอ้โหนี่แหละฮะ
มากค่าที่เรา
นะดราม่าสะท้อนชีวิต
ไม่มีส่วนลด
พ่อค้าตลาดนัด
มองร้านตัว เรา
จ๊อดแฟร์ นะ
ให้มันดี
ไม่ไหวแล้วขอลาแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วเราก็อยากหยุด
โอ้ย เอาขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ
ใหม่แล้วเริ่มต้น
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ